ชายคนนี้เดิมทีออกไปจับผีแต่กลับหลับไปเสียเอง ทันใดนั้นผีตัวเล็กห้าตัวก็มาขึ้นไปกระโดดบนตัวเขา เมื่อเขาตื่นขึ้นร่างกายของเขาก็ปวดไปหมด และโต๊ะก็เลื่อนไปด้านข้าง เขาดึงโต๊ะกลับมาแต่เทียนยังคงลอยอยู่ในอากาศ เขาค่อยๆจับเทียนนั้นวางลงบนโต๊ะแต่แสงของเทียนสว่างจ้ามาก มันรบกวนการนอนของเขา เขาพยายามเป่าดับเทียนแต่ยิ่งเป่าแรงเท่าไหร่เทียนก็ไม่ดับ เมื่อเขาจับเทียนมือของเขาก็ถูกไฟลวก ทันใดนั้นเทียนก็ดับไปเองโดยไม่มีสาเหตุ สิ่งที่น่าประหลาดคือเขากลับนอนลง และพยายามนอนต่อ แต่ผีตัวเล็กๆ เหล่านั้นร่ายมนต์พร้อมกันและเทียนก็ติดไฟขึ้นมาอีกครั้ง ตอนนี้ชายคนนั้นรู้แล้วว่าสถานที่นี้มีผีสิง เขาเริ่มมองหาหนังสือลับและเครื่องราง แต่ผีทำให้เครื่องรางทั้งหมดตกลงมาด้วยลมเย็น เขาพยายามเก็บเครื่องรางขึ้นมาแต่หนังสือลับนั้นหายไป เขากำลังจะวิ่งหนีแต่จู่ๆก็มีพลังลึกลับทำให้เท้าของเขาติดอยู่กับพื้น เขาอยากก้าวไปข้างหน้าแต่รองเท้าของเขาก็ติดแน่น เมื่อหันกลับไปมองเขาเห็นผีตัวเล็กๆจับรองเท้าของเขาและหัวเราะอย่างซุกซน เขาฉวยโอกาสเหยียบผีสองตัว และใช้รูปแบบการต่อสู้ทำให้ผีกลัวจนคุกเข่าขอความเมตตา ชายคนนั้นคิดว่าจะสอนบทเรียนให้พวกมันด้วยค้อนแต่ผีร้องกรีดและหนีเข้าไปในรอยแตกของกำแพง เมื่อเขาเข้าไปดูด้านหลังเขาพบหนังสือเก่าเล่มหนึ่งซ่อนอยู่ นั่นคือคู่มือศิลปะการต่อสู้ของเส้าหลินที่หายไปนานหลายศตวรรษ เขาเข้าใจทันทีว่าผีทั้งห้าตัวนี้คือวิญญาณของหนังสือเล่มนั้น เขาคุกเข่าต่อหน้าพวกมันและขอเป็นศิษย์ ผีทั้งห้าสอนศิลปะการต่อสู้โบราณที่มีห้ารูปแบบให้เขาโดยเน้นความยืดหยุ่น และการปรับตัวจากการฝึกฝน เขาเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ทั้งหมด ขณะลงจากเขาเขาตัดสินใจท้าทายรูปแบบ สิบแปด อรหันต์ แต่เพียงแค่พระรูปแรกเขาก็เริ่มแพ้จากไม้เท้าของพระ ในระหว่างการต่อสู้เขาขอความเมตตาแต่พระไม่แสดงความปราณี ด้วยความจำเป็นเขาผสมเทคนิคหมัดของเขากับการเคลื่อนไหวของไม้เท้า พระไม่เคยเห็นสไตล์การต่อสู้ที่แปลกประหลาดเช่นนี้มาก่อน และไม้เท้าของเขาถูกแย่งไป จากนั้นเขาก็เอาชนะพระทั้ง สิบแปด รูปทีละคน และในที่สุดก็พิชิตรูปแบบทั้งหมดได้